เลขฐานแปดคือเลขฐานที่ประกอบด้วยตัวเลขแปดตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ด ครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการบวกลบเลขฐานแปดนะครับ ข้อที่หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ฐานแปด บวก ห้า หก เจ็ด ฐานแปด เราจะต้องตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ เนื่องจากเป็นเลขฐานแปด เราต้องนำเลขแปดมาลบออกจากสิบสี่นะครับ แปดลบสิบสี่ได้ แปดลบสิบสี่ เท่ากับหก ใส่หก ทดหนึ่ง ห้า บวกหก ได้สิบเอ็ด บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสอง ลบแปด ได้ ได้สี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง สองบวกห้าเป็นเจ็ด บวกตัวทดหนึ่งเป็นแปด แปดลบแปด เท่ากับศูนย์ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ชักหนึ่งลงมาเลยครับ คำตอบของข้อนี้ก็คือ หนึ่งศูนย์สี่หกฐานแปด ข้อที่สองนะครับ ห้า เจ็ด หก ฐานแปด บวกกับ ห้า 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 ฐานแปด ห้าบวกหกได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปด เท่ากับ สาม ใส่สาม ทดหนึ่ง เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นสิบสาม ลบแปด เท่ากับห้า ใส่ห้า ทดหนึ่ง ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ กับตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ลบแปด เท่ากับสาม ใส่สาม กับหนึ่งครับ คำตอบของข้อสองคือ หนึ่ง สาม ห้า สาม ฐานแปด การลบเลขฐานแปดนะครับ สอง สี่ หก ฐานแปด ลบ สี่ ศูนย์ ฐานแปด เราจะต้องตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะครับ หกลบศูนย์ ได้หก สี่ลบสี่ ได้ศูนย์ สอง คำตอบของข้อนี้ก็คือ สอง ศูนย์ หก ฐานแปด มาดูข้อต่อมานะครับ ห้า สาม ห้า ฐานแปด ลบ สอง สอง สาม ฐานแปด สามลบห้าเหลือสอง สองลบสามเหลือหนึ่ง สองลบห้าเหลือสาม ข้อนี้ตอบ สาม หนึ่ง สอง ฐานแปด การคูณและการหารเลขฐานแปดนะครับ ข้อที่หนึ่ง ห้า สาม หก ฐานแปด คูณอยู่กับสอง ฐานแปดนะครับ สองคูณหกได้สิบสอง สิบสอง หารออกด้วยแปดนะครับ เพราะว่าเป็นเลขฐานแปด เราต้องหารด้วยเลขฐานนะครับ แปดเท่าไหร่ได้สิบสอง แปดหนึ่งแปด เศษสาม เขียนสาม ทดหนึ่ง สามสองหก กับตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ด สองห้าเป็นสิบ สิบ หารด้วยแปด แปดหนึ่งแปด เศษสอง เขียนสอง กับหนึ่ง คำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ด สาม ฐานแปด ข้อต่อมานะครับ สอง สี่ หก ฐานแปด คูณ สอง สี่ ฐานแปด สี่หก สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หารด้วยแปด แปดเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ แปดสาม ยี่สิบสี่ เหลือศูนย์ ใส่ศูนย์ ทดสาม สี่คูณสี่ สิบหก บวกตัวทดอีกสาม เป็นสิบเก้า สิบเก้า หาร แปด แปดสอง สิบหก เหลือสาม ใส่สาม ทดสอง สี่สองเป็นแปด กับตัวทดอีกสองเป็นสิบ เขียนสิบ หารด้วยแปด แปดหนึ่งแปด เหลือสอง ใส่สอง กับหนึ่ง ข้อนี้ตอบ ต่อมานะครับ ทีนี้มาดูกันที่หลักที่สองนะครับ สองคูณหก สองคูณหก ได้สิบสอง สิบสอง หารออกด้วยแปดเหมือนเดิมครับ แปดหนึ่งแปด เหลือสี่ เขียนสี่ ตรงหลักที่สองนะครับ ทดสอง ทดหนึ่ง สองคูณสี่เป็นแปดกับตัวทดหนึ่งเป็นเก้า เก้า หารออกด้วยแปดนะครับ แปดหนึ่งแปด เหลือหนึ่ง ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองสองเป็นสี่กับตัวทดนะครับ เป็นห้า แล้วเราก็จับบวกกันเลยครับ ศูนย์ สามบวกสี่เป็นเจ็ด สองบวกหนึ่งเป็นสาม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก คำตอบข้อนี้คือ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ฐานแปด หนึ่งศูนย์สองได้มายังไงนะครับ มาดูกันครับ เกิดจากการคูณเลขฐานแปดนะครับ สิบสาม คูณหกฐานแปด หกคูณสามได้ สิบแปด สิบแปด หารด้วยฐานนะครับ แปด แปดสอง สิบหก ลบกันเหลือสอง ใส่สอง ทดสอง หกหนึ่งเป็นหก กับตัวทดสองเป็นแปด แปดหารแปด ได้หนึ่ง เศษศูนย์ ใส่ศูนย์กับหนึ่ง ทีนี้ก็ลบกันครับ เหลือสอง ดึงหกลงมาครับ สิบสามเท่าไหร่ได้ยี่สิบหก สิบสามสอง ยี่สิบหก เหลือศูนย์ คำตอบข้อนี้คือ หก สอง ฐานแปด ข้อต่อมานะครับ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หารด้วย สี่ สาม ฐานแปด สี่สิบสามเท่าไหร่ได้สามร้อยสิบเอ็ด สี่สิบสาม ห้า ได้ สอง ห้า เจ็ด สองห้าเจ็ดได้มายังไง สองห้าเจ็ดได้มาจากการคูณเลขฐานแปดนะครับ สี่สิบสาม คูณห้า สามห้าสิบห้า ตั้งสิบห้าหารออกด้วยแปดนะครับ หารออกด้วยฐานนะครับ แปดหนึ่งแปด เหลือเจ็ด ใส่เจ็ด ทดหนึ่ง ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบเกินแปดนะครับ กับตัวทดหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด หารออกด้วยฐานนะครับ แปดสอง สิบหก ลบกันเหลือห้า ใส่ห้า กับสอง ทีนี้ สามร้อยสิบเอ็ด ลบ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้ หนึ่งต้องไปยืม ตัวข้างหน้ามา ตัวนี้ก็จะเหลือ ศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานบวกกับตัวของมันเอง ก็คือ แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เก้า ลบ เจ็ด เหลือ สอง ตัวต่อมานะครับ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ศูนย์จึงไปยืม สามมา หนึ่ง สามจึงเหลือ สอง ตัวนี้ก็จะเป็น แปด ห้าลบแปดเหลือ สาม ตัวข้างหน้า สองลบสองเหลือ ศูนย์ ตัวต่อมานะครับ ชัก สองลงมานะครับ สี่สิบสาม เท่าไหร่ได้ สามร้อยยี่สิบสอง สี่สิบสาม หก ได้ สามร้อยยี่สิบสอง พอดี ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ ห้า หก ฐาน แปด ก็จบไปแล้วนะครับ ตัวอย่างการบวกลบคูณหารเลขฐานแปด ถ้าหากเพื่อนๆหรือน้องๆไม่เข้าใจข้อไหนนะครับ หรือ ได้โจทย์มาแล้วแต่ทำไม่ได้หรือสงสัยยังงงอยู่นะครับ ติดต่อได้ที่ Facebook ข้างหน้านี้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสี่ สองหนึ่งห้า แปดหกเจ็ดหนึ่ง